ชื่อสิกานต์ สกุลอิสริยาภรณ์นะคะ คือจริงๆงานชุดก่อนๆเรามันก็แตกต่างกันไปแต่ว่าส่วนมากมันก็จะเป็นแบบ งาน วิดีโอ found footage ไม่ก็ installation performance แต่ว่าส่วนมากงานพวกนี้ก็จะแบบว่าใช้ text ด้วยในงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับงานที่แสดงใน Early Year มันก็ จะค่อนข้างแตกต่างจากงานเก่าๆที่เราเคยทำมาเพราะว่า คือมันจะเป็นงานที่โฟกัสที่งานเขียนเป็นหลัก โดยที่มันโปรเจกต์มันเริ่มจากการที่เรา ได้ไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เจ้าชายในสมัยรัชกาลที่ห้าที่เขาถูกเนรเทศออกนอก ประเทศไปแล้วก็ คือเขาก็กลายเป็นคนที่แบบไม่ค่อยเป็นที่รู้จักเท่าไหร่คล้ายๆกับว่าเขาถูกลืมไปจากประวัติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยคิดถึงเหมือนกับว่าการจินตนาการ หลวมๆเกี่ยวกับ การเดินทางของ ผีของคนคนหนึ่งที่ ไปตามหน้าหนังสือที่เราเลือกมาเหมือนกับว่าเป็นผีที่ปลอมตัวเปลี่ยนหน้าไปเรื่อยๆเดินทางแบบ ข้ามเวลาข้ามเรื่องเล่าในหนังสือแต่ละเล่มแล้วก็ interrupt หรือทำงานอะไรบางอย่าง กับไอความทรงจำที่มันจารึกผ่านสิ่งพิมพ์ก็คือหนังสืออะไรอย่างเงี้ยในโปรเจกต์นี้มันก็คืองานที่ทำก็คือจะเป็นการเลือกหนังสือหลายๆเล่มที่ที่มีตีพิมพ์อยู่แล้วเนี่ย เอ่อมาแล้วก็เขียนแทรกลงไปแทนที่โดยที่ไอ้หน้าที่แทรกเข้าไปเนี่ยมันก็จะเล่าต่อจากหน้าก่อนหน้าแล้วก็เชื่อมต่อกับหน้าถัดไปที่มันแทรกเข้าไปแล้วก็เนื้อหาที่แทรกเนี่ยมันก็อาจจะกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกันหรือว่าทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเนื้อหาในหนังสือเล่มนั้น คือในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็คิดว่าไอ้หน้าที่แทรกเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับว่าเป็นเศษเสี้ยวของเรื่องเล่าที่มันกระจายสอดอยู่ในหนังสือหลายๆเล่ม เหมือนกับเหมือนกับว่าเป็น เป็นความนึกคิดที่มันเดินทางจากหนังสือเล่มหนึ่งไปอีกเล่มหนึ่ง แล้วก็กลายเป็นคล้ายๆกับว่า body ของเรื่องเล่าที่มันที่มัน กระจัดกระจายอยู่บนชั้นหนังสืออะไรอย่างเงี้ย